สวัสดีจ้ะพี่น้อง แทนแทนแทน พวกเจ้าว่าหยังนี่พี่น้องปลาแดกเลยนี่ เขาสั่งปลาแดกมาพี่น้องสิบกระปุก สั่งมาอาบจ้ะบ่ได้สั่งมากิน <laughs> จะไปแบ่งพี่ราตรีกิน อยู่จ้าจังหากระปุก เพราะว่ามื้อนี้สิลงไปในเมืองไปช้อปปิ้งซื้อของแพงๆเนี่ยจ้ะ อย่างเช่น ชูรสและไม้จิ้มแข้วอย่างนี้นะ ก็เลยผ่าน ร้านพี่ราตรีหม้องเราเฮ็ดงานก็เลยเสียไปแบ่งเรากินจ้า มีหยังก็แบ่งกันกินแมวเป่าค่อยไปจกดากจ้ะ หากระปุกเราก็สิอยู่ได้โดนอยู่ดอกเพราะว่าเราบ่ค่อยได้กินข้าวอยู่บ้านเด้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเป็นเชฟ เพิ่นก็กินข้าวอยู่ร้านนั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวเอาไปฝากเราก่อนจ้า นับก่อนย้านบ่ครบ <laughs> นี่แหละจ้ะร้านที่เราเฮ็ดนี่จ้ะไทยบาคาดี้เมืองบาฟนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในร้านให้เบิ่งพี่น้องเป็นตานั่งตานั่ง ตกแต่งแบบไทยๆจ้า มาดินเนอร์กับผู้บ่าวกันเลิศเด้จ้านี่ สวยงามตามท้องเรื่องจ้า ฝากปลาร้าไว้ให้พี่ราตรีหน่อยจ้ะ เดี๋ยวร้านสวยมากขอถ่ายรูปค่ะ
ได้ค่ะได้ <laughs> เพิ่งเคยเข้ามาเหรอคะ
เขาเคยเข้ามาบ่อยอยู่จ้ะ
ดูด้วยว่ามีอะไรบ้างนะ
หมอพี่แต่ปลาร้าเฉยๆจ้ะ
อ่า
โอ้โหทำปลาร้าเองเหรอครับ
เปล่าสั่ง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 ออนไลน์มาก็เลยเอามาแบ่งแก
อ๋อ สั่งจากแถวไหนอ่ะ
พี่ราตรีบ่ได้มาเทื่อจ้าเดี๋ยวฝากไว้นำพี่เพิ่น นี่แหละจ้า ร้านเป็นแต่นั่งบ่พี่น้อง อย่าลืมเด้อผู้ใดมาเที่ยวเมืองบาฟนะร้านอาหารไทยหลายอยู่จ้า แวะเลือก เลือกกินได้เลยจ้ามักร้านใดก็เลือกเอาจ้า เดี๋ยวข้อยก็จะไปช้อปปิ้งต่อ อันนี้เป็นร้านเอเชียจ้า Perfect Asia นะครับ เป็นร้านแขกค่ะ แขกอาหรับเด้อบ่แม่นแขกอินเดีย อันนี้เป็นแขกอาหรับนะจ๊ะ จะมีของแบบหลายๆประเทศมาร่วมกันอยู่นี่พี่น้อง อย่างละนิดละหน่อยเนี่ย มื้อนี้สิมาเบิ่งผักชีจ้ะ ผักชีลาว แล้วก็สิมาเบิ่งไข่ปลา จะกินต้มแซ่บไข่ปลาจ้ะ ผักชีก็งามเติบอยู่ถึกๆร้านนี้ปลาหลายหลายพี่น้อง ผู้ใดมักกินปลาก็มาเบิ่งเอาเด้ออยู่ร้านนี้ ผู้ใดอยู่เมืองบาปจ้ะ มีทั้งปลาน้ำจืด ปลาทะเล ปลาแม่น้ำอเมซอนนะคะ มีปลาซิว ปลากระแยง ปลาเนื้ออ่อน ปลาโลมา ปลาวาฬ ปลากินคนก็มีจ้าอยู่นี่ ย้านบ่พวกเจ้า ข้อยก็ย้านแท้ปลากินคนน่ะ ปลาปิรันย่าบ่เว้าแล้วก็หาไข่ปลาก่อนจ้า ตัวใหญ่ๆแบบเป็นโตก็มีพี่น้องปลาเห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่ มีฮอดนกขุมขายพู้นเด้พี่น้องในนี่ นกขุมนกกระทา ปลารส ปลากระแยง โซนนี้จะเป็นพวกอาหารแห้งจ้า พวกซอส พวกกับอาหารกระป๋อง พวกเครื่องปรุงต่างๆนะจ้ะ เพียเนี่ยข้อยมักแดงจึ่งครึ่งอยู่เพียบักพริกเพียจ้า เอาปูก่อนพี่น้อง เห็นอีกระปูแล้ว ปูม้าจ้า สิเอาไปยำ บ่ได้กินโดนละ เอาหมดบ่โหมีสามกล่องเอาแม่งหมดเลยบ่เหรอ <laughs> คือสิโลภแต่เอาไว้ผู้อื่นกินนำเนาะพี่น้องเนาะ เอากล่องเดียวก็พอ เอาไว้เพิ่นกินนำแหน่ผู้มาทีหลัง เพราะว่ามีสามกล่องหนึ่ง ปลาหมึกก็มีจ้า แช่แข็งจ้า ปลาหมึกแช่แข็ง ของทุกอย่างแช่แข็งหมดเลยจ้า บ่มีบ่พวกกันปลาสดดิ้นดองๆบ่มีดอกค่ะ เมืองข้อยอยู่ บ่มีตลาดสด มีแต่พวกซอยแข็ง เห็นบ่ตีนพี่น้อง ตีนไก่จ้า อันนี้ปลาอีฮือ หนวดปลาอีฮือจ้า กับตีนไก่ ตีนไก่ก็สี่ปอนด์แล้วนี่พี่น้อง มันถึกๆเด้นะ สไบนงสไบนางก็มีค่ะ แล้วก็ดอกจอกนะคะงัวนี่เพิ่นบ่นี่สไบนางตะกี้มางามงามพี่น้อง ออกมามีเป็นสไบมามางวดหลังๆมานี่สไบบ่ค่อยมีเหลือแต่เอ็นเหลือแต่แต่พังผืดมันแหมมาให้เฮาแหมเดี๋ยวข้อยสิไปคอมเพลนมันอยู่สิไปด่ามันอยู่ สงสัยมันตัดไปกินหมดแล้วนะแล้วค่อยเอามาขาย เอาแต่พังผืดมาให้อันเป็นสไบมันตัดกินหมด บ่ไหวซุมนี้ต้องคอมเพลนซะแล้วกุ้งก็มีเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อยู่โดนก็สิหมดเงินหลายนี่ข่อยว่านี่ข่อยสิไป จ่ายเงินจ่ายบิลข่อยแล้วล่ะจ้า แฮง